นะเรามีโอกาสคนไหนจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่จะมาเขาสรรเสริญโยม มันยากดูแล้วบางบาง บางคนเนี่ย
ให้ลูกน้อง
ลูกเป็นสิบโยม
จะไป
แต่เวลาปีใหม่สงกรานต์เนี่ยนั่งเหงา
กำลังตาม
มองหาลูกหาหลาน นั่งเสื้อผ้าเราเก่าๆซ้ำซ้ำซ้อนมอซอบางทีอาตมาภาพก็ เห็นเขามาถวายสังฆทานพวกเสื้อผ้า พวกผ้าถุงอะไรก็เอาไปให้โยมไม่ใช่บ้านเราไม่โยมพูดพูดให้ฟังไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านเรา มันก็มีทั่วไปเลยว่าเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเออ บุญของเรามันก็ไม่เหมือนกันโยม การเลี้ยงบุตรแล้วจะได้กตัญญูทุกคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนเลี้ยงลูกแล้วโอ้ พ่อแม่ไปไหนดูแล อย่างดีมันดีโยมแม้จะไม่ร่ำไม่รวยแต่ว่าก็ไม่เคยปล่อยแม่อดอยากไม่ปล่อยให้แม่เศร้าหมอง ทั้งเรื่องการอยู่การกิน เสื้อผ้า